แขวงการทางราชบุรีค่ะวอนประชาชนนั้นเป็นหูเป็นตานะคะหลังจากที่ถูกขโมยนั้นลักตัดสายไฟมูลค่าความเสียหายกว่า ห้าแสน บาท นายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนายประวิตร ริวิวัฒน์กุลผู้อำนวยการแขวงการทางราชบุรีลงพื้นที่บริเวณถนนเพชรเกษมด้านหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรีเนื่องจากช่วงเดือนที่ผ่านมามีผู้ลักตัดสายไฟซึ่งเป็นสายไฟส่องสว่างในเขตถนนเพชรเกษมเป็นระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรทำให้ถนนเพชรเกษมตั้งแต่ตลาดเพชรเมืองราช ไปจนถึงสำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรีไฟส่องสว่างกลางถนนดับสร้างความไม่ปลอดภัยในการขับขี่รถยนต์ให้กับประชาชนเนื่องจากเป็นถนนสายหลักมีปริมาณการจราจรมากและช่วงนี้มีปัญหาอุทกภัยประชาชนต้องใช้เป็นเส้นทางสัญจรเพิ่มขึ้นทั้งนี้ผู้ขโมยลักตัดสายไฟจะอาศัยช่วงเวลาที่ไม่มีไฟอยู่ในสายตัดไฟหัวท้ายของสายไฟและเครื่องกว้านม้วนสายไฟไปปลอกเอาทองแดงไปชั่งกิโลขายโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลสามเรือนและตำบลท่าราบอำเภอเมืองราชบุรี นายประวิตร ริวิวัฒน์กุลผู้อำนวยการแขวงการทางราชบุรีได้กล่าวถึงพฤติการของผู้ลักขโมยสายไฟฟ้าว่าจะอาศัยช่วงที่ใกล้สว่างสายไฟของแขวงการทางราชบุรีจะไม่มีไฟเพราะมีสวิตช์ที่ใช้ระบบอัตโนมัติเมื่อมีแสงไฟส่องสว่างริมถนนก็จะดับหากในช่วงกลางคืนไฟฟ้าจะติดขึ้นมาโดยอัตโนมัติจะมีไฟฟ้าอยู่ในสายจากความรู้ของโจรทำให้ทางราชการมีความยากในการป้องกันเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีการสร้างความเดือดร้อนกับประชาชนอยู่ตลอดเวลาดังนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีจึงขอให้ประชาชนเป็นหูเป็นตาให้ช่วยกันดูแลทรัพย์สินของส่วนรวมโดยเฉพาะสายไฟฟ้าของแขวงการทางราชบุรีซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นอย่างมากโดยการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินการอย่างเฉียบขาดโดยมีรถยนต์กระบะสองคันยี่ห้อมิตซูบิชิสตาด้าสีแดงและสีน้ำเงินจึงขอให้ประชาชนช่วยสังเกตเบาะแสเพื่อให้สามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้โดยเร็ว
ให้ดำเนินการหาเบาะแสติดตาม พวกขโมยเหล่านี้นะครับแล้วก็ ไปตรวจสอบตามร้านรับซื้อของเก่าต่างๆซึ่งซึ่งอาจจะ พบของกลางเหล่านี้ด้วยนะครับ
พฤติกรรมของเขานะครับ ที่เราสืบถามจากประชาชนหรือคนที่เห็นนะครับ หรือว่าข้อมูลที่พอได้เนี่ยเขาจะเป็นสองลักษณะนะครับหนึ่งเนี่ยเขาจะมาในลักษณะของรถอีซูซุสตราด้าสีน้ำเงิน แล้วก็อีกอีกคันหนึ่งก็รถอีซูซุสีแดงปิกอัพนะครับ หลักการเขาเนี่ยที่เราได้รับข้อมูลมาเนี่ยเขาจะมีรอกที่เป็นกว้านนะครับ อยู่ท้ายรถปิกอัพของเขา คันหนึ่งจะคอยสังเกตการดูความความสะดวกนะครับ อีกคันหนึ่งก็จะตัดหัว ตัดที่ที่โคนเสาไฟฟ้าแสงสว่างเรานะครับด้านหนึ่งแล้วตัดอีกด้านหนึ่งแล้วก็เข้ากับกว้าน ลอกกว้านเนี่ยนะครับแล้วก็ดึงเพื่อให้มันหลุดออกไป แล้วก็เข้าไปในรถเลยกว้านเข้าไปในลอกเลยแต่เนื่องจากว่าเรามีการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อให้ร่องกลางของเพชรเกษมเนี่ยสวยงามจึงมีต้นไม้พุ่มปลูกอยู่และสายไฟเราอยู่ข้างๆต้นไม้พุ่มเมื่อเรามีการพรวนดินมีการรดน้ำต้นไม้และในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูฝนดินอ่อนเขาเลยกว้านขึ้นมาง่าย นะครับกรณีที่สองคือ สะพานเราไม่สามารถฝังดินได้เราจึงมีการร้อยท่อและสายไฟเนี่ยอยู่ในท่อเขาจึงตัด สายไฟที่หัวสะพานและท้ายสะพานแล้วก็ดึงสายไฟออก นะครับสายไฟอันนี้เนี่ยคือสายไฟแดง ราคาเนี่ยแพง นะครับจึงถูกขโมยหลายหลายจุดหลายหลายแห่งเราถูกขโมยซ้ำที่เดียวกันสามครั้งสี่ครั้ง ถ้าประชาชนสัญจรผ่านไปจะทราบว่าพื้นที่นี้เนี่ยไฟดับมา ตลอดหนึ่งกิโลเมตรเศษ แล้วก็ มูลค่านะครับที่เราถูกขโมยประมาณสองเดือนนี้เนี่ยห้าแสนกว่าบาทแล้ว ดังนั้นแขวงการทางจึงมีงบประมาณจำกัดก็อยากใคร่ขอความช่วยเหลือนะครับช่วยสอดส่องด้วยเพื่อว่าเราจะได้นำงบประมาณห้าแสนกว่าบาทนี้ไปใช้ในการปรับปรุงแล้วก็ดูแลบำรุงรักษาสายทางได้ดีกว่าครับ
ร้ายกาจจริง
ตรงนี้ไม่ใช่เสาไฟนะ
เนี่ยคอนกรีตมันดึงแทบขาดเลยโอ้โห เอาที่ต่อใช้ขนาดนี้แล้ว